อยู่อย่างนั้น ต้องมีสักวันที่เธอเข้าใจ โอ้ไปฟังนะ ขอเจสเตอร์ ฮะ
กับคู่กับพี่เมย์เหรอ
มุกกับจักรจันทร์
มุกกับจักรจันทร์
ผู้หญิง
คิดว่า
นะเพิ่งตื่น
โอ้ยจริงเหรอ
ถ้าเป็นหญิงหญิงไงถ้าชายชายก็น่าเป็นปอนปูน
อือหือ
ปูนปอนจริงๆต้องปูนปอนเลยอ่ะ
นอนคิดทั้งคืนก็ยังเป็นปอนปูนปูนปอนอยู่ดี ปูนแล้วเต้นอีกแล้ว เต้นทั้งวันทั้งคืน เต้นจนจบซีซั่น
อาจจะได้เพลงช้าแบบเอ็มก็ได้อาจจะได้เพลงแบบวิมานดินก็ได้เพลงแบบ ช้าๆเลยอ่ะ โหหล่อเลยอ่ะ
โอ้ทำไมเก่งจังเลยอะครับผม
ชอบมากเลยตรงนี้
ปัวฝึกนานยังครับ
ครับผม
โอ้โห
โอ้ยฝึก2 นาทีนั่นแหละ
นี่ตัวจริงอ่ะ นี่
จริงเหรอ
ช่วยดูหน้ามันด้วยช่วยดูหน้ามันด้วย
นี่
บาย
ไม่อยากกดจริงไม่อยากกดจริง
เรียกว่าบายนะจ๊ะ
โอ้
เอาไงก็เป็นภูมิกับใครพี่ภูมิกับเหลือใครอะแม็ก
ใช่ เดี๋ยวโซโล่
พอแกเล่นเท่านั้นแหละ
ชอบโซโล่อย่างนี้มากเลย
เหรอ ใช่นั่นแหละ
มุกปูนหรือเปล่ามุกปูนมุกปูน
อะไรมุกคุณทำไม
หมายถึงว่าร้องเพลงคู่
โอ้
เขาอะอยากได้หัวใจแบบหัวใจกระดาษอะ
มุกแม็กว่า
เคยเห็นไหมอะพับเป็นแบบ
เชียร์มุกแม็ก พอแล้วเราไม่ไหวจะจิ้นกับใคร
ว่าจริงจะไม่ ได้นะ
เนี่ยอย่างเงี้ยสมมติผมเปิดมาอย่างเงี้ย
ไม่ได้บอกว่าเพลงคู่
เราอยากจิ้นกับเอมากกว่า
เนี่ยอย่างเงี้ยได้ไหมแล้วก็ขี้
เราจะเกาะเอมรวย
อะไรวะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ขี้
พี่อะไรพี่
ขี้ขี้ขี้อย่างเงี้ย
เราเคยฝึกเล่นอยู่พักหนึ่งเราเลิกอะยากเกินหน่วงอะ
ได้แค่นี้แหละได้แค่
เราก็ได้แค่ตื้อตื้อตื้อเหมือนกันตื้อตื้อได้แค่นั้นเหมือนกัน
อยากเล่นกีตาร์ด้วยแล้วก็ร้องด้วยแล้วคราวเนี้ย
ป้าเขาอยาก
ถ้า
เอ
ตีเนี่ยพี่
คู่กับใคร
อ
มันจะโหดมากฮะ
เฮ้ยมันจะเท่มากเลยอ่ะพี่เมย์
เอาพี่เมย์เขียนแล้ว
เขียนไปแล้วอันหนึ่งถูกต้องไหม
อะไรเนี่ย
ขี้ไง
พี่เมย์ทำอะไร
โอ้ย
โอ้ต้องพับใหม่เลยอ่ะ
ไม่เขียนใหม่พี่ปูนเขียนอะไรอ่ะ
เขียนอะไรอะจะเขียนอะไรอะ
มันต้องเขียนอะไรนะอันเนี้ย
เขียนอะไรก็ได้แล้วแต่
เขียนอะไรก็ได้แล้วเปิดมาก็อ่าน
แต่ก่อนมันมีประโยชน์มากนะตอนไปสยามอ่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
กินอะไรอะ
ตัดสินใจกับเพื่อนกินอะไรไม่ได้ก็เช็ดเขียนว่าชื่อนู่นชื่อนี่แล้วก็แบบ
เออทำไมกินข้าวตอนเช้าดีกว่าเขาไม่รู้ว่าจะกินอะไร
อ่ะเรื่องอัน 1 2 3 แล้วนางก็ปึ๊บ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 โอเคไป
เฮ้ยมันถ้าใส่แป้งเด็กแคร์ลงไปด้วย
ทำไมครับ
มันจะแบบมีฟุ้งๆออกมาไง
แป้งเด็กเหรอ
เราชอบมากเลยอ่ะ
เขียนอะไรอะเธอ
คนเราคงปัญญาอ่อนเกินไป
เขาเขียนเยอะเลยถ้าเขาจะ
อยากให้พี่เมย์เล่นกีตาร์
ไม่ใช่เขาหมายถึงเขียนเนี่ย
อ๋อเขาถามว่าเขา
ใช่ไหม
เขียนเลยเขียนไม่เป็น
เขียนอะไร
อยากฟัง
เนี่ยนั่งเล่นเงี้ยไอ้คนหนึ่ง
ไม่รู้จะเขียนอะไร
ไม่รู้จะเขียนอะไรเหมือนกัน
พี่เมย์อะเขียน พี่อะเขียน
ต้องเขียนให้หมดเลยใช่ไหม
เขียนหมด
จากกันเมื่อไร แม้ไกล
อาจจะเป็นพี่เมย์กับน้ำนะ
สุด คิดเหมือนกัน
จ๋า เฮ้ยหนูขอโทษ อ๋อสลิม
สลิม
เราก็คิดกันตั้งนานอะไรอยู่อะไร
น้ำหนักเท่าไหร่นะปูน เฮ้ยทำไมเบาจังอะ
มาแล้วเนี่ย63
เบามากเลยอะ
62.8
เราเคยมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งอะน้ำหนัก55
เหรอ
แต่ไม่ได้ดูผอมนะแต่55คือแบบอะไรของมันก็ไม่รู้
ตัวเล็กหรอ
เออตัวเล็กไม่แต่ตัวสูงมา175อะไรอย่างเงี้ย น้ำหนัก55
วีนี้จะได้เต้นอีกไหมเนี่ย
หรือจะได้เต้นคู่กัน
จะได้เต้นอีกเหรอ
ได้เต้นคู่กัน คิวมาแล้ว เย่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 
อ๋อหา แล้วดูกล้อง อ่ะ
คิว คนอื่นเขาอาบน้ำเสร็จก่อน
เออไปอาบน้ำไป
เอว
กินข้าวหน่อยก็ได้
โอเคปะเนี่ยโอเคปะเนี่ย
วันนี้แม่มาแล้วจะไม่หอมๆให้แม่ไม่
โอเคไหม
อืม
ฮะ
ไม่ไปอ่าน เป็นการเขียนที่มันได้เรื่องที่สุดในโลก
หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว
<laughs> อ่านแล้วไม่มีความหมาย
ไปกินข้าวกัน
เอากินแล้วเหรอ
ขอบคุณที่เขียนอะไรก็ไม่รู้
ได้แล้วเหรอ
กินข้าวค่ะ พี่เมย์เขียนอะไรอ่ะ
เราเขียนอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เจอกันเมื่อใด น่ะ ฉันได้แต่ฝากดาว แล้วภาวนาเรื่อยไป ขอบคุณครับครัวเจ๊งอ